ไปเอาอะไรมาแกะไป
Something I don't know เหมือนกัน
something อีกแล้ว
มากศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าผลไม้สีลุงเอาไว้เรียกเมน
โจรก็กลัวคิดดูสิ บาดทะยักล้วนๆ <laughs> เอาสิ
เอ๊ะ
รักษาไม่หายอ่ะ
like that แต่ บับเบิ้ลน้อยมากเลย
ดูสิอันเนี้ยอันนี้พี่เต็มซื้อราคาถูก
แพ็กการ์ดนี่อีเส้นด่าแล้วนะโอ้
ฮะ ทำไมให้แต่รีโมทของอยู่ไหนนี่ไง นี
อยากได้รีโมทอะไม่เอาเอาบับเบิ้ล
่ อันนี้ผมจะเอามาทำ ลำโพงบลูทูธ DIY จากของที่แถมมากับโทรศัพท์จากลำโพงแถม
I'm on the next
ต่อมา
level ครับคุณมาค่ะ
แกะนี่สิหนูแกะแบงแข็ง
ไม่หนูเป็นคนแปลก
อันนี้อะไรนะ power bank 99 มาเขียนว่าลดจาก39 บาทลดตั้งแต่ขายครั้งแรกจนเดี๋ยวนี้ก็ยังลดอยู่
ใช้2 วันเดี๋ยวก็พัง
เอาพี่ยังไม่ได้ใช้บ่อยปานนั้น
เชื่อหนูสิ หนูเป็น
จะมาจ่ายไอ้นี่แหละ
หมอดู
จะมาจ่ายนี่แหละแต่หาอันเล็กไม่ได้เลยซื้ออันใหญ่มาเลย อันบักใหญ่หนู้รู้ไหมว่ามันจุนิดเดียวเอง
เฮ ย เฮ้ยนายดูดีนะเนี่ย
ดูนะฮะยี่ห้อไม้เม ถ้าพูดว่าเป็นยี่ห้อไหมมันก็เป็นยี่ห้อแหละแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อที่ไม่ได้จดทะเบียน เป็นยี่ห้อที่ก็เป็นยี่ห้อแหละเอา
พ่อจีนน่ะ
มันเป็น
โรงงานเถื่อนน่ะพูดง่าย
เอาไม่เถื่อนหรอกเขาก็มีจดทะเบียนอยู่ แต่อาจจะไม่มีเว็บไซต์ของตัวเอง
ๆค่ะ
ดู
แกะแบบรุนแรง
นะฮะเราจะหาสิ่ง จากตรงนี้ได้ไหม ไม่มีเลย
หนูสนใจเชือกข้างบนกล่อง
เนี่ย power bank อ่ะไม่มี
แต่แพ็กเกจนางดีอยู่นะ
ดีอยู่
ดีอยู่ที่
มีสีให้เลือกด้วยอันนี้พี่เตรียมเลือกสีขาวมา
ดีอยู่ที่แปลว่า ดีอยู่นะคะ
ดีอยู่ที่แปลว่าของตลาดนัด
like that เคสต่อไปต่อไปต่อไป
โอ้ยแกะไม่ได้เพราะแกะ อันนี้ต้องปานี่หน่อยเพราะได้ของดีมาในราคาถูก
เฮ้ย เฮ
ซึ่งก้ล่องมันแย่มากแต่ว่า
ย
มันเป็นของดีนะ
นายคือแพ็คมาเท่แท้
เนี่ยดูสิ เขาเขียนชื่อพี่เต็มด้วยนะเห็นไหม เขียนชื่อพี่เต็มด้วย ดูดิมีเลข
เห็นเบอร์ด้วย
เขาค่อนข้างใส่ใจเพราะว่าพี่เต็มไปซื้อหนูรู้ไหมร้านเนี้ยเหลือของอยู่2
ไม่
ชิ้นคือ
ไม่มีคนซื้อ
คือเขาเป็นร้านเล็กๆไง เหมือนเขาไปซื้อเหมือนไปเที่ยวประเทศจีนแล้วเอาของมาขายต่อหนู
อ่าร้านเล็กเท่ากับถูก
แต่เขาขายถูกแต่ว่าพี่เต็มอยากได้ของแบรนด์ไงอันนี้เป็นของแบรนด์
แป๊บนึงหนูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน unboxing เลยนะ
ใจเย็นๆสิมันน่ากลัวเนาะ มันน่ากลัวเนาะ
แกะมาเยอะตั้งแต่ของราคา 20 บาทยันอัลบั้มอันละพันกว่าบาท
ดู นี่ดูดีมากราคา
เฮ้ยกล่องมันน่ากลัว
63 บาทนะ มันดูดีมากนะราคา63 บาทนะ ตรงปกมากเลยแบบปกถ่ายแบบนี้นะแบบไม่สวยไม่สวยแบบนี้แหละ
เออก็งี้แหละจะได้มีคนว่าอุ้ยซิลมันอุ้ย
ตรงปกมาก โอ้ยทำไมมันน่ากลัวเลย ซื้อมาจากน่าจะซื้อมาแล้วก็แบบ ไม่ได้ใช้นานมาก นี่ อ้าวแล้วยี่ห้อ G-Link อ่ะ
What is that มันคืออะไรอ่ะ
มันไม่มียี่ห้อ G-Link เหรอ
มันคืออะไร เอือด
อ้าว
เอือ คิกเบ็ดโดน
ไม่มียี่ห้ออ้าว
เอือดโดนแล้ว โดนแล้วแหละ
เรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรอีกเจ้าหนึ่งขายถูกกว่า4 บาทเอง
นี่แน่แน่แน่
แต่ก็ดีเพราะอีกเจ้าหนึ่งไม่ให้จุกนี่มา
อีกกันหนึ่งอีกกันหนึ่ง
นี่อีกเจ้าหนึ่งไม่ให้จุกนี่มา
ไม่ชอบอ่ะ
นี่มันให้สิ่งนี้สิ่งที่เต็มอยากได้โอ้ยมีกาวหลุดออกมาด้วย
มันน่ากลัว
เต็มนึกว่าเป็นเหล็กนะเนี่ยว่าอยู่64 บาท
ไม่อยากได้รีโมท
เดี๋ยวให้ติดตั้งให้ทำเองก่อน
หนูแกะอันนี้นะ
นี่มันมีให้บอกนี่ด้วยแต่มีพลาสติกหลุดออกมาเนี่ยตอนนี้มันขาดไปแล้ว หนูว่าใช้ได้ไหมเนี่ยมันดูก้องแก้งเลย
ได้อยู่
หวังว่านะ
เฮ้ยพี่สาวชาวเน็ตมันเลือดอยู่ดี
เปิดหนูว่ามีแบตไหม
นี่ไม่เราต้องเก็บพระเอกไว้ทีหลังเราต้องรีวิวสายท้าย
เอ้า มันเหมือนทุกอย่างนั่นแหละเหมือน
ไลนิ่งหรือเปล่าไม่รู้
ไม่อันนี้เขาเรียก USB Type A ว่าเราเรียกปกตินั่นแหละมันคือ USB Micro USB แบบปกติ
หนูไม่รู้
Type A ดูลอกแบบจีน
ไม่ยังไปยังแต่เร็ว เขาต้องมีซาว power puff go แต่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 เดียวแต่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 เดียว
เอาอย่าไปจับสิ บอสซัมบอสซัมบับเบิลบับเบิลอยู่ไหน
บับ บัสเซิล บับเบิ้ลหายไป
เอาบับเบิล
บัตเตอร์คัพโหล
บับเบิล นี่บับเบิล
บับเบิ้ล
<laughs> บัตเตอร์ครับ
บับเบิ้ลที่แท้จริง
บัตเตอร์ครับ
บัตเตอร์คัพ หนูโคตรไม่ชอบชื่อบัตเตอร์คัพเลยเนยถ้วยวะเนี่ย
โอ้มี มันคืออะไรอ่ะ วันที่เวลาไม่ใช่
มันมีไฟฉาย
แล้วเปิดยังไงไฟฉาย
What is that
ไม่ได้ดูรีวิวมาเปิดยังไง อันนี้มันเขียนว่าสอง
เห็นของถูกแล้วจิ้มสั่ง สั่งแบบไร้ความคิด
อะไร
สั่งแบบไม่มีอะไรอยู่ในสมอง
มันเขียนว่า 20,000 มิลลิแอมแต่ว่าเจมดูรีวิวมาแล้ว อันเนี้ย5,000
มันโกหก
5,000
มันคลิกเบต
ไม่ก็พี่เจมรู้อยู่ว่ามันให้ 5,000
มันต้มตุ๋น เฮ้ยโคตรเท่
กด2ทีไฟติดเลย
มันสว่างเลย
มันก็ใช้ได้อยู่ เอาไปดึกทิ้มดึกขว้างไปรอดอได้อยู่
เฮ้ย
ได้อยู่99ก็ได้อยู่
เฮ้ย
มันก็พอ
ส่องเห็นป่ากล้วยแต่ไม่ส่องเห็นพิตานีแค่นั้นเอง
มีชีวิตอยู่รอด <laughs> แต่ว่ามัน พี่เต็มว่ามันใหญ่หนูเชื่อไหมว่าในเนี้ย
ไม่ปิดไฟแล้ว
มีถ่านอยู่2ก้อนถ่าน AA 2ก้อน
แล้วต้องทำใหญ่ทำดีไซน์
<laughs> เพื่อเท่แค่นั้นแหละแบบ
หรูหราไว้ก่อนเพื่อให้
ถือโยนโทรศัพท์มากเลย
ไม่เดี๋ยวหนูชอบอะ
ไม่ใช่กระจกด้วยพลาสติก
ทรงมันได้อยู่ดี
พี่เต็มจะรีวิวอันเนี้ยสิ่งนี้จะรีวิว
ต่อไป เนี่ยหนูกลัวไอ้แผ่นแบบนี้มากเลยหนูก็จับแล้วพังอะ
แต่ก่อนพี่เต็มก็กลัวแต่รู้ไหมว่าไอ้แผ่นเนี้ยมันทนมากเลยนะเผลอๆมันทนกว่าพลาสติกนี่อีกนะ
ทนแล้วเวลาหนูจับอันที่มันจับหนูจับอันนั้นพี่เจมจะด่าหนูทำไมอะ
มันทนความร้อนไง ฮะ
จับของพี่เจมพี่เจมตกคอมอะ
ไม่พี่เต็มไม่ได้กลัวนี่เลยพี่เต็มไม่ได้กลัวว่าหนูจับแล้วมันไอ้นี่เลยพี่เต็มกลัวหนูจับแล้วมันจะช็อตกัน
นั่นคืออะไรอะ
ยางซิลยาง
ไม่ใช่ยางเป็นพลาสติก
พลาสติกไอ้นี่ไง
เฮ้ยเขาให้ถุงฝากาวมาแต่เขาไม่ติดกาวให้
ติกล อง เท่เนาะ
เอามา
มันเก่ามากโยมมันแห้งไปหมดแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องแพ็ค
เนี่ย เดี๋ยวดูพี่เต็มจะมาติดอันนี้นะ
เราต้องแพ็คให้ดีกว่าที่ร้านเขาแพ็คมา
นี่พี่เต็มจะมาติดไอ้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ เป็นของแถมที่มันไม่มีบลูทูธกับ USB
เฮ้ย
เนี่ยเราก็จะมาติด
เพราะว่ามันสวยอยู่
อาจจะติดตรงนี้
อุ้ยนี่ซ่อมมา2 ปีแล้วยังไม่เสร็จ
ไม่ได้ซ่อมที่มันไม่พังเดี๋ยวละเนี่ย เราจะติดตรงไหนติดบนหัวมันเลยไหม ติดบนหัวมัน ติดยัดเข้าไปบนหัวมันหรือยัดเข้าข้างหลังมันดี
เจมจะผ่าเหรอ
ต้องผ่า หรือจะไม่ผ่าหรือทำเป็นกล่อง
เฮ้ย ผ่าตัดน้องชื่ออะไร น้องชื่อวีวี
vivo
ไม่วีวี
ชื่อวีวีก็ได้ เจ้าหนูต้องหากล่องไหมพี่เตรียมเหรอ
ไม่มี
กล่องที่ระยะขนาดเท่านี้ อะไรก็ได้
ไม่มี มีแต่กล่อง something
หามาอะไรก็ได้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ก็แค่นี้แหละหมดแล้ว ครับ
บ๊ายบายวีวี
เอาแบกจอเข้ามา
มันบอบบางเกินไปที่หนูจะจับ
ส่วนใหญ่ก็จะซื้อไปดูโทรทัศน์นะ ไอสายแปลงเนี่ยแปลงจาก HDMI ไป เพราะว่า
แต่มันไม่กูดึงบอกก็ดิ
แต่พี่เต็มจะมาแปลงจากคอมจากโน้ตบุ๊กไป
มันไม่เติม
โน้ตบุ๊กเดี๋ยวสมัยนี้มันไม่มี VGA วางเข้าไป
พี่เต็มรู้ไหมว่าหนูเปลี่ยนจากติ่งไอดอลเกาหลีมาเป็นติ่งประธานาธิบดีเกาหลีแล้ว
โอ้ทำไมเป็นผู้หญิงไม่ใช่ติ
เพราะว่า ไม่ BTS มันเป็นแบบพาสปอร์ตสำหรับประธานาธิบดีแล้วเขาก็ได้เขาแบบว่า
อ๋อมันเหมือน เขาเรียกอะไร ไอเครื่องบิน number one Air Force One Air Force One ของ
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละได้ปกแดง
อเมริกา เราจะมารีวิว
แล้วก็คือวันนั้น
นะฮะ
อามี่ก็คือ
สิ่งที่เรียกว่า VGA Converter Converter ถูกแล้ว อ่ะจาก HDMI มา แป๊บหนึ่งเสียบแป๊บหนึ่งครับ เราจะทดลองกับลำโพงตัวนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เราเอา อันนี้มา เสียบเข้าไปที่รู 3.5 ด้านข้างนี้ พอเสียบแล้วจะมีอาการแบบแป๊ะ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  น่าจะเป็นอาการของ วงจรที่มันไม่ได้คุณภาพมากเท่าไหร่นะครับ เป็น noise รบกวนอยู่ แต่อ่ะไม่เป็นไร ราคามันเท่านี้เนาะ เราคงไม่ได้หวังอะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปิดแล้วมัน มีเสียงปกติเนี่ย ผมก็รับได้นะ อ่ะ มีเสียงเข้านะ out of range อะไรสักอย่างนะครับ D sub อะไรอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจ มันระยะมันไกลเกินไปเหรอ out of range แปลว่าอะไร คำตอบของคลิปนี้ก็คือมันไม่ได้ครับ มันเป็น out of range นะครับ ก็คือน่าจะ รู้สึกว่าอาจจะจ่ายเฮิร์ตเกินหรืออย่างไรผมก็ไม่ทราบนะแต่จอผมมันก็ไม่ได้จอแรงอะไรนะครับ ก็ น่าจะ 60 เฮิร์ตปกตินะ แต่จะมีวิธีการที่จะตั้งค่าให้มันดีกว่านี้นะฮะ เนี่ยของผมจอผม 54.9 54 เฮิร์ตอ่ะ นี่ไง นี่เปลี่ยนเป็นจอ 60 เฮิร์ตได้แล้วครับ โอ้ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมทำไม่เป็นเอง อ่ะ ผมได้จอมาแล้ว 60 เฮิร์ตนะ คนเห็นนะครับว่า มันใช้ได้ เอาล่ะ ต่อไปผมจะมาลองเรื่องของ เสียงนะครับ พอเรามี 3.5 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเสียง ต้องได้แหละ ต้องมีนะฮะ
To make college easier because students have a lot on
เสียงนะ ครับ ชัดเจนนะครับ มีอาการ
Harper, an econ major who piles on the pressure.
นิดหน่อยนะ นิด หน่อย ไม่มี แหละไม่มี
Grammarly can help her stress less.
เลยแหละ นะครับ
This term paper has got to be graded.
ถ้าลำโพง คุณดีมันก็
It's a third of my grade.
ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้อะไรนะครับ แนะนำ คู่มือถ้ามี อ่านนะครับ หลังกล่องเนี่ยบางที ไอ้คำสองคำเนี่ย แค่ไม่กี่บรรทัดเนี่ย มันอาจจะช่วยคุณได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ